คืนวันไนท์กับนายเด็กโฮสต์ เรื่องโดยเย็นชาบอย หญิงสาวนั่งหน้าบึ้งคิดอยู่สักพัก ก็ยอมปลดเข็มขัดนิรภัยออก แล้วเปิดประตูรถให้ชายหนุ่ม แต่แทนที่เธอจะลงเดินออกจากตัวรถ แล้วอ้อมไปนั่งอีกฝั่ง เธอไม่ทำเช่นนั้น แต่กลับก้าวขาข้ามไปนั่งฝั่งข้างคนขับแทน ด้วยความทุลักทุเล ธราธรก็ได้แต่ยืนยิ้ม แล้วส่ายหน้าไปมาในความงอแงของหญิงสาวตรงหน้า ธราธรประคองเธอขึ้นมาบนห้อง เธอไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรกับเขา เพราะความไม่พอใจที่เห็นเขากับผู้หญิงคนอื่นยังไม่หมดไป แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าเธอและเขาทั้งสองไม่ได้เป็นอะไรกัน พักผ่อนนะครับ ส่วนคีย์การ์ดใบนี้ พรุ่งนี้ผมจะเอามาคืน ธราธรพูดด้วยน้ำเสียงนุ่ม น่าฟัง แต่คนที่นั่งฟังอยู่บนโซฟากลับเอาแต่เงียบ ทำหน้าบึ้งอยู่อย่างนั้น เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วตัดสินใจเดินเข้ามานั่งลงข้างกายเธอ แต่กนกอรกลับขยับถอยห่างออกไปอีก ทำให้เขาต้องโน้มไปดึงตัวเธอกลับมานั่งที่เดิมอีกครั้ง เป็นอะไรครับ พี่โกรธอะไรผมหรือเปล่า ชายหนุ่มถามขึ้น โดยที่ใบหน้าของคนทั้งสองอยู่ไม่ห่างกันนัก เปล่า กลับไปได้ละ วันนี้พี่ไม่ได้ใช้บริการน้ำสักหน่อย เธอพูดออกไปโดยไม่ได้มองหน้าเขาสักนิด พี่หึงผมเหรอ เปล่า พี่โกรธอะไรผมหรือเปล่า ก็เปล่า พี่เกลียดผมใช่ไหม เปล่า พี่ชอบผมเหรอ ปะ กนกอรชะงักไปทันที ก่อนจะค่อยๆหันไปสบตากับเขา แล้วก็พบว่าธราธรกำลังนั่งยิ้มอยู่ ทำให้เธอรีบเบนหน้าหนีไปทางอื่น คิดจะเป็นเสือมาหลงรักเหยื่อได้ไงครับ คำพูดของเขาทำให้กนกอรใจหายอยู่ไม่น้อย เพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่ามีแค่เธอที่คิดไปเองคนเดียว กลับไปได้แล้ว พี่อยากพักผ่อน พูดจบ กนกอรก็ยันตัวลุกขึ้น เตรียมเดินเข้าไปในห้องของตัวเองทันที แต่กลับมีมือหนารั้งแขนของเธอเอาไว้ซะก่อน อยู่คุยกันก่อนสิครับ ธราธรไม่พูดเปล่า แต่กระตุกมือที่จับแขนเธอ ทำให้ร่างบาง เซล้มลงไปนั่งบนตักเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว โดยมีแขนแกร่งกอดเธอจากทางด้านหลัง ปล่อยพี่นะ พี่ง่วง ไว้คุยกันวันหลังก็ได้ หญิงสาวออกแรงขัดขืน แต่ดูเหมือนว่ายิ่งดิ้น แรงกอดรัดก็ยิ่งแน่นขึ้น ทำให้เธอยอมแพ้ แล้วกลับมานั่งนิ่งๆแทน ผมถามว่าพี่ชอบผมหรือเปล่า พี่ยังไม่ได้ตอบผมเลยนะ ไม่ กนกอรเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบาอย่างไม่มั่นใจ แย่จัง ผมก็นึกว่าเราสองคนจะใจตรงกันซะอีก อย่างนี้คงเป็นรักข้างเดียวแล้วสินะ คำพูดตัดพ้อของเขาทำให้กนกอรใจเต้นแรงจนแทบจะกระเด็นออกมา เธอที่เริ่มทำตัวไม่ถูก ก็ไม่รู้ว่าจะเอามือไม้ไปไว้ที่ไหนดี ขณะที่เธอกำลังกังวลอยู่นั้น แรงกอดก็เริ่มผ่อนลง เธอเหลือบไปมอง ก็พบว่าชายหนุ่มไม่ได้กอดเธอแล้ว งั้นผมขอตัวกลับก่อนดีกว่า ขอโทษที่มารบกวนนะครับ คีย์การ์ด เอาไว้พรุ่งนี้ผมจะเอามาฝากไว้ที่สำนักงานนะครับ พูดจบ ธราธรก็อุ้มเธอลงจากตัก แล้วยันตัวลุกขึ้นเต็มความสูง เดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองเธออีก กนกอรที่นั่งจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปโอบกอดแผ่นหลังกว้างนั้น จากทางด้านหลัง ชอบ พี่ชอบน้ำ ชอบมาก มากซะจนไม่อยากเห็นน้ำอยู่ใกล้ผู้หญิงคนไหน รู้สึกไม่พอใจทุกครั้ง ที่เห็นน้ำปฏิบัติต่อผู้หญิงทุกคนเหมือนที่ทำกับพี่ พี่โกรธ โกรธที่หากห้ามใจตัวเองไม่ให้รู้สึกแบบนั้นกับน้ำไม่ได้ ทั้งๆที่พี่ก็เป็นแค่ลูกค้าเท่านั้น คำสารภาพของเธอทำเอาธราธรหลุดยิ้มออกมาอย่างห้ามไม่ได้ แล้วพี่ออนรู้หรือเปล่าครับ ว่าที่บาร์เขามีกฎห้ามขาย ทุกอย่างคือจบอยู่ที่ร้าน ไม่มีการไปต่อกับลูกค้า กนกอรชะงักไปทันที แต่ผมกลับไปต่อกับพี่ ทั้งๆที่รู้ว่ามันผิดกฎ แล้วทำไม ก็เพราะพี่ไม่เหมือนใครไง และก็ยังเป็นคนแรก ที่เลือกผม ในวันที่ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกด้วย ธราธรจับมือเธอออก แล้วหันมาสบตากับเธอ ผมก็ชอบพี่นะ ชายหนุ่มฉีกยิ้มกว้างส่งให้เธอ กนกอรจ้องเข้าไปในดวงตาคู่คมนั้น ก่อนจะเอนไปซบลงที่อกแกร่ง เขาก็ยกแขนเข้ามาโอบกอดเธอเช่นกัน พี่เป็นคนขี้หวงมาก แล้วพี่ก็ไม่ชอบให้น้ำอยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่น หืม พี่ออนอยากพูดอะไรก็พูดออกมาเถอะครับ น้ำ ไม่ไปทำงานที่นั่นอีกแล้วได้ไหม พี่จะหางานใหม่ให้ พี่สามารถดูแลเลี้ยงดูน้ำได้นะ คำพูดของเธอทำให้ธราธรหลุดหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่ได้ จนเธอต้องผละหน้าขึ้นมามองเขา สายเปย์จังเลยนะครับ หญิงสาวพยักหน้ายอมรับ ธราธรจึงอดไม่ได้ที่จะโน้มไปกดจูบลงบนหน้าผากของเธอเบาๆ ไม่เป็นไรครับ ผมมีงานทำอยู่แล้ว ถ้าพี่ออนไม่อยากให้ผมทำงานนี้ ผมก็จะลาออกให้ พี่ออนจะได้สบายใจ จริงเหรอ จริงสิครับ งั้น คืนนี้ค้างที่นี่ไหม ชายหนุ่มคลี่ยิ้มกว้าง ก่อนจะส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบ ทำไมล่ะ ผมต้องไปเคลียร์กับที่ร้านก่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เอางั้นก็ได้ กนกออนตอบรับด้วยน้ำเสียงอ่อนอ่อย ธราธรจึงดึงเธอเข้ามากอดอีกครั้ง ก่อนจะเดินออกจากห้องของเธอไป กนกออนก็เดินเข้าห้องนอนของตัวเอง ด้วยใบหน้าระรื่นมีความสุขเช่นกัน หนึ่งเดือนผ่านไป ไว้เจอกันนะ หญิงสาวโบกมือลาเขา ตั้งใจทำงานนะครับ ชายหนุ่มโน้มเข้ามาหอมแก้มเนียนของเธอเบาๆ ก่อนที่รถยนต์คันหรูจะเคลื่อนตัวออกไป หลังจากไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันเสร็จ ก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานของตนเอง จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาได้หนึ่งเดือนแล้ว ที่เธอกับเขาเปลี่ยนสถานะเป็นคนรักกัน ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น เขาและเธอเข้ากันได้เป็นอย่างดี ซึ่งชายหนุ่มก็เลิกทำงานที่บาร์อย่างที่ได้พูดกับเธอเอาไว้จริงๆ แต่จนป่านนี้ เธอเองก็ยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วชายหนุ่มทำอะไรเป็นงานประจำ เพราะตั้งแต่คบกันมา เธอไม่เคยได้จ่ายค่าอาหาร หรือไม่เคยได้ซื้อของให้ชายหนุ่มอีกเลยสักครั้งเดียว กนกออนกลับมาถึงที่ทำงานก่อนเวลาเกือบสามสิบนาที เพราะช่วงบ่าย เธอมีนัดออกไปคุยงานกับลูกค้าพร้อมกับผู้เป็นแม่ เธอจึงใช้เวลาที่เหลือในการเตรียมตัวที่จะออกไปเจอกับลูกค้าต่อ แต่ก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้นซะก่อน ว่าไงคะคุณนาย บ่ายนี้ลูกไม่ต้องไปกับแม่แล้วนะ อ้าว ทำไมล่ะคะ พอดีคุณสุทินเขาขอย้ายเวลาขยับเข้ามาอีกน่ะ ทำให้ลูกกับแม่ต้องแยกกันไป โอเคค่ะ ไม่มีปัญหา ขวัญพรพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม แล้วเดินออกจากห้องไป กนกออนก็เตรียมเอกสารชุดใหม่ทันที ร้านอาหารในโรงแรมดัง งั้นตกลงตามนี้นะคะคุณฉาย ขอบคุณมากนะคะที่ไว้ใจและยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะ ขวัญพรยิ้มกว้างส่งไป เช่นกันค่ะคุณขวัญ แล้วนี่คุณฉายมายังไงคะ ให้ดิฉันไปส่งไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ไม่เป็นไร พอดีลูกชายมารับนะคะ เอ๊ะ นั่นไง มาพอดีเลย ขวัญพรหันไปมองตามนิ้วที่คนตรงหน้าชี้ นี่คุณขวัญพรจ้ะ ส่วนนี่น้ำค่ะ ลูกชายฉายเอง ธราธรในชุดสูทเรียบร้อย ยกมือไหว้หญิงสูงวัยอย่างนอบน้อม สวัสดีจ้ะ ดีจังเลยนะคะ คงหายเหนื่อยไปเยอะเลยใช่ไหม ที่มีลูกชายมาคอยช่วยงานแบบนี้ ขวัญพรพูดยิ้มยิ้ม ก็พอได้หายใจหายคอค่ะ คุณขวัญเองก็คงเหมือนกันใช่ไหมคะ ได้ยินข่าวว่าลูกสาวเก่งมากเลยทีเดียว ก็พอเบาใจได้นิดหน่อยนั่นแหละค่ะ ลูกสาวคุณขวัญนี้แต่งงานหรือยังคะ ถ้ายังพอจะสนใจลูกชายฉายไว้พิจารณาสักคนไหมคะ รายนี้ไม่มีทีท่าว่าจะอยากมีครอบครัวเลยค่ะ แม่ครับ ชายหนุ่มที่นั่งฟังผู้ใหญ่อยู่เงียบๆก็พูดขึ้น พลางเหลือบมองขวัญพรไปด้วย เพราะเขารู้ดีว่าเธอคือแม่ของกนกอรคนรักของเขา ถ้าคุณน้ำสนใจก็ดีนะสิคะ รายนั้นน่ะ จะปาเข้าไปสี่สิบแล้ว ถ้าคุณฉายกับน้ำไม่ติดเรื่องอายุ ดิฉันก็ยินดีมากค่ะ ถ้าอย่างนั้น เอาไว้นัดเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันสักวันนะคะ ได้เลยค่ะ ขวัญพรตอบรับด้วยรอยยิ้ม พลางมองหน้าเขาไปด้วย ทั้งสามพูดคุยกันต่ออีกสักพัก ก็แยกย้ายกันกลับ ธราธรที่ว่างจากงานก็อาสา มากับผู้เป็นแม่ เพราะเขารู้ว่าฉายระวีมาพบกับขวัญพร เขาตั้งใจที่จะมาเจอหน้าขวัญพรโดยเฉพาะ เขาไม่เคยเล่าเรื่องของครอบครัวหรือหน้าที่การงานของตัวเองให้กับกนกอรฟังเลยสักครั้ง ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจปกปิด แต่เพราะเขาเริ่มต้นด้วยการไม่ได้พูดอะไรมาตั้งแต่ต้น เขาจึงปล่อยเลยตามเลย จนมาถึงทุกวันนี้ ติดเรื่องอายุหรือเปล่า จู่ๆเสียงของผู้เป็นแม่ก็ดังขึ้นขณะที่เขากำลังขับรถกลับบริษัท แล้วแม่ล่ะครับ ผู้หญิงคนนั้นอายุห่างจากแม่แค่สิบกว่าปีเองนะครับ แม่ไม่สนใจหรอกนะเรื่องอายุน่ะ ขอแค่ให้แกเป็นฝั่งเป็นฝาก็พอ ผมมีแฟนแล้ว คำพูดของเขาทำเอาชายระวีหันมามองเขาทันทีจนแทบจะคอหัก ใคร เธอเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง ลูกเต้าเหล่าใคร ทำงานอะไร นิสัยใจคอล่ะ แม่ครับ ใจเย็นๆก่อนสิครับ ผมตอบไม่ทันแล้วเนี่ย ก็แม่ ชายระวีเงียบไปก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ไม่ต้องรีบหรอกครับ เดี๋ยวแม่ก็ได้เจอเธอ ไม่รู้ล่ะ ตอนนี้แม่ยังไม่ได้เจอ เพราะงั้น ลูกต้องไปพบลูกสาวคุณขวัญพรกับแม่ก่อน ได้ครับ คำตอบรับอย่างว่าง่ายของเขาทำเอาฉายระวีผู้เป็นแม่มีสีหน้าตกใจอีกครั้ง ถ้าทำไมถึงตอบรับง่ายจังเลยล่ะ ปกติไม่ใช่แบบนี้นี่ หรือว่าแม่ชอบแบบยากๆล่ะครับ มะไม่ แม่ก็แค่แปลกใจเฉยๆนั่นแหละ ง่ายๆแบบนี้แหละดีแล้วลูก ชายระวีหันกลับไปนั่งตัวตรง มองไปที่ถนนทันที ธราธรก็ได้แต่แอบยิ้มขำมองแม่ของตนเอง ช่วงค่ำของวัน บานประตูห้องน้ำเปิดออก พร้อมกับเจ้าของร่างบาง ในชุดนอนที่ออกมาในสภาพผมเปียกจากการสระผม จังหวะที่เธอกำลังเดินไปห้องแต่งตัวนั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซะก่อน กนกออนจึงเปลี่ยนทิศทางการเดินไปยังหัวเตียงแทน และพบว่าปลายสายคือพอใจ ว่าไงจ๊ะพอใจ พี่ออน น้ำเสียงออดอ้อนเช่นนี้ทำให้กนกออนเริ่มคิดหนักขึ้นมาทันที คืนนี้ไปนั่งดริงก์กันค่ะ พี่ขอบายก่อนนะ ช่วงเนี้ย พี่งานยุ่งมากเลยอะพอใจ โธ่พี่ออน แล้วพอใจจะไปกับใครล่ะคะ พอใจไม่มีเพื่อนไปจริงๆนะ ก็เลยโทรมาชวนพี่ออนน่ะ แต่พี่ยุ่งจริงๆ พอใจ พี่ออนนะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็ได้ค่ะ นะนะนะ กนกออนถอนหายใจออกมา พลางนึกถึงตอนที่เธออยากไปดื่ม แม้ว่าพอใจจะเหนื่อยหรือยุ่งแค่ไหน เธอก็ยอมออกไปเป็นเพื่อนตลอด แต่ทำไมตนเองถึงปฏิเสธรุ่นน้องไปแบบนั้น ก็ได้จ้ะ เอาไว้เจอกันที่นู่นนะ เย้ ดีใจจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันค่ะ หลังจากที่พอใจวางสาย กนกออนก็เอาแต่จ้องหน้าจอโทรศัพท์นิ่งๆ คิดในใจว่าจะโทรบอกคนรักดีหรือเปล่า แต่เธอก็เลือกที่จะวางโทรศัพท์ลงที่เดิม แล้วเดินไปแต่งตัวเพื่อออกไปร้านแทน สถานบันเทิง เสียงดนตรีแสนเร้าใจดังกระหึ่ม จนทุกคนในร้านต่างลุกขึ้นมาโยกย้ายออกลีลากันอย่างเต็มที่ พอใจเองก็คือหนึ่งในนั้น เธอก็ได้แต่นั่งยิ้ม มองสาวรุ่นน้องเต้นกับหนุ่มๆอย่างสนุกสนาน แต่เพราะเธอดื่มไปเยอะพอสมควร ทำให้ตอนนี้เธอรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำมาก พอเห็นพอใจกำลังสนุก เธอจึงไม่อยากรบกวน เลือกที่จะเดินไปห้องน้ำคนเดียวแทน แต่จังหวะที่เธอกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำไปนั้น หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มแสนคุ้นตา ยืนอยู่หลังร้านถัดจากห้องน้ำไป เธอหันไปจ้องมองให้ชัดๆ ก็พบว่าเป็นธราธรจริงๆ และความสงสัยก็เกิดขึ้นในใจของเธอ ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ไหนเขาบอกว่าลาออกแล้ว ความสงสัยทำให้เธอมุ่งหน้าเดินไปหาเขาทันที แต่เธอก็ต้องชะงักเท้าลง เมื่อเห็นว่าตรงหน้าเขา คือสาวสวยรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขา ที่กำลังยืนพูดคุยกันอยู่ มือไม้เธอสั่นไปหมด รู้สึกเหมือนใจหล่นหาย ขาเรียวค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ๆอย่างช้าๆ พร้อมกับหูที่ตั้งใจฟังในสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน พลอยมาที่นี่ทุกวันเลยนะคะ แต่ก็ไม่เจอพี่น้ำสักที พี่หายไปไหนมาคะ อ๋อ พอดีพี่ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ คำตอบของชายหนุ่มทำให้กนกอรรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง อ้าว แล้วที่พี่เคยสัญญากับพลอยไว้ ก็สามารถทำได้เลยใช่ไหมคะ น้ำเสียงออดอ้อนของหญิงสาวทำให้กนกอรขบฟันแน่น หืม พี่จำได้ว่า ไม่เคยไปสัญญาอะไรกับพลอยนะ ก็ตอนนั้นไงคะ ที่เราสัญญากันว่า ถ้านอกเวลางาน พี่น้ำก็สามารถไปส่งพลอยได้ ตอนเนี้ยพลอยก็เริ่มรู้สึกมึนหัวแล้วเหมือนกัน ยังไงพี่น้ำก็ลาออกแล้ว ไปส่งพลอยหน่อยสิคะ ไม่ผิดกฎของร้านแล้วนี่ เสียงหวานของหญิงสาวนั้น ราวกับเสียงมลพิษสำหรับกนกออน แต่พอเห็นว่าหญิงสาวเข้าไปกอดแขนเขา มันก็ทำให้ความอดทนของเธอหมดลง เธอไม่อยากเดินเข้าไปหาพวกเขาเลยสักนิด เพราะนี่ไม่ใช่นิยายที่ผู้หญิง เอาแต่ตบตีกันเพื่อแย่งผู้ชาย แต่เธอเองก็ไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ ขาเรียวเตรียมก้าวเข้าไป แต่ก็ต้องชะงักลง ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่คงทำแบบนั้นไม่ได้ พี่มีคนรักแล้วครับ ถ้าพี่ทำแบบนั้น มันคงจะทำให้แฟนพี่ไม่สบายใจมากๆเลย คำพูดของเขาทำให้กนกออนที่เคยหน้าบึ้งอยู่ เผลอยิ้มออกมาทันทีด้วยความดีใจ แหม ไม่อยากไปส่งพลอย จนถึงกับต้องโกหกว่ามีแฟนเลยหรอคะ กนกออนที่ยืนฟังอยู่นาน จนรู้สึกปวดขา แล้วก็ตัดสินใจเดินออกไปหาคนทั้งสองทันที น้ำ กลับบ้านได้หรือยัง พี่ง่วงแล้ว ธราธรหันมามองเธอด้วยสีหน้าตกใจ หญิงสาวตรงหน้า ก็มองมาที่เธอด้วยความสงสัย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นพี่ขอตัวนะครับ ชายหนุ่มฉีกยิ้มส่งไป ก่อนจะเดินเข้าไปโอบไหล่ผู้หญิงอีกคน แล้วเดินออกไปทันที โดยมีสายตาของพลอยมองตามหลังไปด้วยความไม่พอใจ ธราธรขับรถพาเธอกลับมาที่คอนโดทันที โดยก่อนกลับ เธอก็ได้บอกลาพอใจเรียบร้อยแล้ว หลังจากกลับมาถึงห้อง เธอก็เอาแต่นั่งนิ่ง มองหน้าจอโทรทัศน์ โดยไม่ปริปากพูดกับชายหนุ่มอีกเลย นับตั้งแต่เดินขึ้นรถมา โกรธเหรอครับ ไม่โกรธเลยมั้ง ไปเจออยู่ที่บาร์ที่บอกลาออกแล้ว แถมยังมีสาวสวย มาขอให้ไปส่งอีกด้วย เฮ้อ เสน่ห์แรงนะ หญิงสาวกอดอก เชิดหน้าด้วยความไม่พอใจ แล้วพี่ออนล่ะ ไปทำอะไรที่นั่นล่ะครับ ไหนบอกว่าจะไม่ไปแล้วไง หญิงสาวชะงักไปทันทีเช่นกัน เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองก็มีความผิด ก็ ก็น้องมันชวนน่ะ มันไม่มีเพื่อน สงสารมัน ก็เลยไปเป็นเพื่อน แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้เรียกเด็กนะ นั่งดื่มคนเดียวเลย แล้วคิดจะโทรบอกผมสักนิดไหมครับ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นพี่ล่ะ ที่เป็นฝ่ายถูกสอบสวน เมื่อกี้พี่ยังสอบสวนน้ำไม่จบเลยนะ กนกออนหันมาทำหน้าบึ้งใส่เขาทันที แสดงว่าเราทั้งสองคนก็มีความผิดด้วยกันทั้งคู่ งั้นผมขอโทษ ขอโทษที่ทำให้พี่ไม่สบายใจ กนกออนมองหน้าชายหนุ่มนิ่งๆ ก่อนจะโผล่เข้าไปกอดเขา เมื่อชายหนุ่มยอมพูดขอโทษเธอก่อน พี่ก็ขอโทษ ขอโทษที่ไม่ได้บอกนะ ว่าแต่น้ำอ่ะไปทำอะไรที่นั่น ไหนบอกว่าลาออกแล้วไง ไม่ใช่หรอ หญิงสาวผละออก แล้วมองหน้าเขาอย่างคาดหวังในคำตอบ ก็ไม่ได้ทำงานเป็นหนุ่มโฮสต์แล้ว แต่ก็ยังทำงานอยู่ แบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะครับ หมายความว่ายังไง ยิ่งพูดพี่ก็ยิ่งงง ผมเป็นเจ้าของร้านนั้น ร่วมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน สรุปก็คือ ผมเป็นหุ้นส่วนของร้านนั้น ฮะ แล้ว แล้วทำไม ก็ตอนนั้นผมอกหัก ผู้หญิงทิ้งไปกับหนุ่มโฮสต์ที่ร้านนั่นแหละ ผมก็เลยอยากรู้ว่า คนพวกนั้นน่ะ เขามีอะไรดี ถึงได้ทำให้เธอทิ้งผมไปได้ ช่วงนั้นผมไม่ได้อยู่ที่ร้าน ก็เลยไม่รู้ว่าบรรยากาศที่ร้านที่ตัวเองลงทุนกับเพื่อนนั้นน่ะมันเป็นยังไง รู้แค่ว่าเป็นบาร์เท่านั้น เพราะว่าผมให้เพื่อนบริหารงานตลอด ถึงเวลาก็แบ่งผลกำไรกัน กนกออนนั่งฟังเงียบๆ ด้วยสีหน้าตกใจไม่น้อย พลางนึกในใจว่า คนตรงหน้าเธอไม่ธรรมดาอย่างที่เธอคิดซะแล้ว น้ำทำให้พี่อึ้งมากนะ ก็ถึงว่าล่ะ เวลาจะซื้อของให้ก็ปฏิเสธท่าเดียวเลย ชายหนุ่มฉีกยิ้มบางส่งให้เธอ มีอะไรที่พี่ยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเธออีกไหม ไหน เล่ามาให้ฟังหน่อยสิ ไว้ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ถ้าบอกเดี๋ยวมันก็ไม่สนุกสิ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเขาทำให้เธอเริ่มรู้สึกหวั่นใจแปลกๆ ไปอาบน้ำดีกว่าครับ จะได้มาพักผ่อน ธราธรดึงมือเธอให้ลุกขึ้น เดินไปเข้าห้องน้ำทันที เมื่อเห็นว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว จบบทที่สาม